ช่วงวันหยุดยาวนี้มีคำเตือนให้ระวังฝนตกหนัก โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนช่วงวันหยุดยาวในสัปดาห์นี้มีฝนเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนยังมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทางพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือ ภาคอีสาน และด้านรับมรสุมอย่างบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมเป็นพิเศษ คือที่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ภาคอีสานตอนบนบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร และอุบลราชธานี เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ต้องระวังฝนตกหนักบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ภาคตะวันออกต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก สอง จังหวัด คือที่จันทบุรีและตราดค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN เออ ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ